ปูไปรยา โชว์แหวกอกลึกเว้าสูง สวยสับสมเป็นนางเอกฮอลลีวูด แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวอีกคนแห่งวงการบันเทิงไทย อย่างปูไปรยาสวนดอกไม้ ที่นอกจากเธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังในไทยแล้ว ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกฮอลลีวูด เล่นหนังประกบจอทราโวลตา บรูซวิลลิส ใน พาราไดซ์ซิตี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวและภาพสวยๆของเธอได้ที่อินสตาแกรม อย่างล่าสุดโพสต์ภาพสุดเป๊ะมาในชุดเดรสแหวกอกลึก แถมเว้าสูงวิบวับประกายยามค่ำคืน ที่ได้รับเกียรติเข้าร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลก ทิฟฟานี่ ซีโอ แบรนด์เครื่องประดับระดับตำนานของโลก เครื่องประดับหรูหราสัญชาติอเมริกานั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมภาพสวยๆของเธอกันเลย